เสียงแตกที่เราทำกันอยู่เงี้ยแบบ modern metal มันก็จะเป็นความแบบกระชับแต่ก็ต้องแตกแบบสุดๆ แต่ในความแตกแบบสุดๆมันต้องเคลียร์ด้วย ต้องได้ยินว่าถ้าบอสเล่นอะไร เช่นสมมติว่าบอสเล่นโน้ตนี้ แล้วพอขยับนิ้วก้อยหนึ่งอันมาข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องได้ยินว่าโน้ตมันเปลี่ยน
อ๋อ
น้ำหนักมันมาจากมือเน้นๆ
ลองน้ำหนักจริงกับลองแผ่วให้ผมได้ยินครับ
แต่ถ้าบอสดีดเบาๆหน่อย
ดีเบาๆโอ้
พวกความกระแทกมันจะไม่ออกแล้วก็พอเล่นกับวงจริงอ่ะไอเสียงแบบอย่างเงี้ยมันสู้กลองสู้อะไรไม่ได้เลย
แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาช่วยให้มันกระแทกได้เท่ากับมือจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เช่นแบบปรับคอมเพรสเซอร์ให้มันหนา
โอ้จริงบอสไม่มี comp เลยพี่จริง
เอานี่มือล้วนๆเลยเหรอ
อันนี้ต่อคือมี overdrive amp แล้วก็ cab เลย